ข้อที่ 108 ค่ะ ข้อที่ 108 ก็มี has โอ้ sorry ไม่ต้องดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ ดูตรงนี้ดูตรงนี้ ถ้าเกิดข้อไหนมี ly นะคะ ให้ผู้เรียนคิดว่าเป็นเรื่อง adjective กับ adverb ค่ะ เสร็จแล้วผู้เรียนใส่ adjective ลงนี้ตรงลงไปนะคะ ผู้เรียนหันไปทางซ้ายจะต้องเจอ verb to be ค่ะ แต่สังเกตไหมคะว่าตรงนี้ไม่มี verb to be นะคะ หันไปข้างหลังต้องเจอ noun ค่ะ ผู้เรียนจะสังเกตว่าเจอ noun ต่อให้ผู้เรียนไม่รู้ว่า estimate แปลว่าอะไรนะคะ ผู้เรียนเห็นแล้วว่าหน้า of นะคะ หน้า of จะต้องเป็นคำนามเกือบเสมอมานะคะ เพราะฉะนั้น estimate อันนี้จะเป็นคำนามค่ะ ข้างหน้า estimate จะเป็น adjective นะคะ ผู้เรียนดูที่ ly ค่ะ ตัด ly ทิ้งนะคะ ผู้เรียนจะเหลือ c cat ค่ะ conservative estimate นะคะ อันนี้ข้อ 108 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 109 ค่ะ ข้อที่ 109 อ่ะ ผู้เรียนก็ดู verb กันค่ะคำว่า set นะคะ การที่ผู้เรียนเนี่ยมาดูที่ verb ผู้เรียนจะเหมือนกับว่ารู้สึกชีวิตมันจะดีขึ้นมั้ง อันนี้คิดเองนะคะอ่ะทีนี้ในกรณีนี้บางคนอาจจะไม่รู้จักเรื่องของคำศัพท์นะคะพี่linchy ก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดน้องๆไม่รู้จักคำศัพท์ให้น้องๆไปที่ข้อ 110 เลยนะคะ เพราะว่าในโทอิคเนี่ยถ้าเกิดน้องๆไม่รู้จักคำศัพท์นะคะ มันก็จะเป็นการเสียเวลานะคะ เอาละค่ะ อันไหนที่น้องๆรู้ล่ะ wealthy ดีไหม wealthy แปลว่าอะไรคะ wealthy แปลว่าร่ำรวยนะคะ ร่ำรวย สมมุติเรารู้อันเดียวเราก็ใส่อันเดียวเข้าไปค่ะ เราใส่คำนี้เข้าไป แต่ข้อนี้มันจะยากตรงนี้ค่ะ คือสิ่งที่หายไปอ่ะมันเป็น adjective เวลาผู้เรียนแปลผู้เรียนเลยจะต้องเอาตัวนี้ก่อนก็คือว่าในแต่ละ quarter นะคะexport เนี่ยการส่งออกนะคะ ก็คือเป็นชื่อบริษัทเนี่ยเขา set goal อย่างร่ำรวย set goal อย่างร่ำรวยนะคะ หรือว่า set goal อย่างอะไรดี set goal อย่างอะไร realistic ก็คือเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้นะคะ compact อันนี้แปลว่ากระชับนะ กระชับนะคะ compact นะคะ compact นะคะทำให้แน่นแบบว่าในลักษณะเป็นเรื่องของการอัดแน่นกระทัดรัดนะคะ รัดกุมนะคะ เอามา compact กันรวมกันเอามาอัดกันค่ะ wealthy แปลว่าร่ำรวย ส่วน faithful แปลว่าอะไรนะคะ faithful เนี่ยแปลว่าเชื่อถือได้นะคะอ่ะเชื่อถือได้อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคนนะคะ realistic ก็คือเป็นไปได้คือตัวจุดประสงค์นี้เนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ D dog ค่ะ A B C D เป็น adjective ทั้งหมดเลยนะคะ ข้อ 110 ค่ะ ข้อ 110 เราก็จะเปิด that ก่อน เปิด in นะคะ เสร็จแล้วก็ จะไฮไลท์ที่ verb ค่ะเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น verb นะคะ was delighted delighted ตัวนี้เป็น adjective นะคะ รู้สึกดีใจที่จะได้รับค่ะ หลัง to บวก verb บวก noun ค่ะ หลัง to บวก verb บวก noun ลงท้ายด้วย tion ก็คือ notification ค่ะ notification แปลว่าอะไร เดี๋ยวจะเปิด notification แปลว่าการแจ้งล่วงหน้าหรือเปล่านะคะ Miss Garcia รู้สึกดีใจที่จะได้รับการแจ้งล่วงหน้า การเตือนล่วงหน้าว่าบริษัทของพวกเขาจะถูก feature ก็คือถูกวางไว้ในนะคะ ถูกวางไว้ในไหนนะ ถูกทำให้เด่น ถูกทำให้น่าสนใจนะคะ ใน magazine Town Times ค่ะ ข้อนี้ก็คือ notification ก็คือการแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะ notify ก็แปลว่า แจ้งให้ทราบค่ะ แปลว่าแจ้งให้ทราบนะคะ number 111 ค่ะ โอ้โห ข้อนี้เป็นเรื่องของการจำล้วนๆเลยนะคะ ถ้าผู้เรียนคนไหนไม่คล่องนะคะ อันนี้ผู้เรียนต้องข้ามแล้วแหละนะคะ children นะคะ มีคุณวุฒิพอสำหรับนี่ for eligible for free vision test ก็คือการทดสอบทางสายตาที่ฟรีนะคะอ่ะ ข้อ 112 อันนี้คือข้อ 4 นะ for อ่ะ ข้อ 112 อ่ะ ข้อนี้ทำยังไงเปิด throughout ก่อน เพราะว่า throughout เป็น preposition เปิด because of ก่อน เพราะเนื่องจากว่า because of ตามด้วยคำนามนะคะ ข้างหน้าเป็นประโยคนะคะ เราก็จะตัดข้างหลังทิ้งนะคะอ่ะถ้าเกิดว่ามี choice เป็น ly ให้ผู้เรียนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง adjective กับ adverb จำได้ไหมคะ เสร็จแล้วผู้เรียนหันไปข้างหน้าค่ะ เจอ verb to be ไหม ผู้เรียนบางคนบอกว่าเจอ verb to be นี่ไง are แต่จริงๆ แล้วผู้เรียนเจอกลุ่ม verb นะคะ are reminded คือถ้าเกิดผู้เรียนจะเจอ verb to be จริงๆอ่ะจะต้องเจอตัวมันคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ไม่เจอ verb to be ค่ะ ไม่เจอ verb to be ข้างหลังไม่มีคำนาม อันนี้ก็ตอบเป็น cautiously เลยนะคะ อย่างระมัดระวัง drivers บนทาง expressway เนี่ยถูกเตือนให้ขับอย่างระมัดระวังตลอดช่วงเดือนกรกฎาคม เนื่องจากว่า because of เนื่องจากว่าหลัง of ตัวสุดท้ายค่ะ งานก่อสร้างที่ยังคงดำเนินการอยู่ ongoing ไม่หยุดยั้งหรือว่าแปลว่าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะข้อนี้ก็คือข้อ 112 ค่ะ